สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Make Shot กับวิน อีกแล้ว เอ้ยไม่ใช่อีกแล้วสิ คลิปนั้นมันลงไม่ได้ ก็เลยต้องมาทำคลิปนี้แทน วินแนะนำตัว
วิน
เอาวินแนะนำตัว
ชื่อวิน
แค่นี้ อะไรวะ
ใช่นั่นแหละ
โอ้ มาเล่นกัน สมรภูมิหัวโต
หัวเจอหัวเจอ
เอาเนยก็มา
อ่า
แต่คนนี้
จัดไป
เอ้า มันเล่น PK คนนี้
กดเลย
ช่างมาเถอะ ช่างมาเถอะ คราวนี้จะไม่ทำคลิปยาวเกิน เพราะตอนนั้นเข็ดแล้วลงไม่ได้
อื ม
เฮ้ย คนนี้มันคนเดิม มาวิน
อืม
พร้อมหรือยัง
ครับ
กับศึกครั้งนี้
เยอะสักขนาดนี้
เอ้ยลืมเปลี่ยนปืน เราเอาลูกซองมา เวนแล้วไง
ใช้ไปเถอะ
โอ้โห มันดีตรงไหนเนี่ยลูกซองเนี่ย ถ้าเล่น FPS นี่เว้ยมากเลย
เราก็ใช้ ก็ใช้ โอ้โหเพื่อนแม่งเก็บหมดเลยอ่ะ
ใช้ดีใช้ดีอยู่ ใช้ดีอยู่
โตเลยไง ติดคุกไง
ใครหัวโตอ่ะ เอ้า อ๋อเพื่อนหัวโต
ไอ้หัวโต
เอ้ย
ปาระเบิดโดน
ไม่โดน ไอ้บัดซบเลย
ยิงป้อมสายยิงป้อม
ตาย ไอ้นั่นเหรอคนนึง
นั่น
มนุษย์ยิง มันทางไม่ระเบิด
เออ
เอ้ย เอ้ย ตาย
เฮ้ย
เอ้ย
โหด
ลูกซองต้องเน้นยิงที่หัว ดาเมจมันจะแรง
ไง มัน
นี่
โอ้เราอุ้ยหัวโตอ่ะไม่หัวโตดิ
ใครหัวโต เพื่อนเราหัวโต ไม่ไหวแล้ว
เอ้ยนี่ไง
โอ้ย
โอ้หัวเริ่มใหญ่
reload กระสุนเร็วมาก
นี่ RPG
อ้าว ใครเก็บ RPG อ่ะ เอาไปใช้ด้วย
ใครอ่ะ
ไม่ใช่เราแน่นอน
นี่ไง ยิงไม่โดนว่ะ
นี่สายลัด
โอ้โหมันเยอะแยะมากมาย ไม่ใช่ช่วยยิง
นี่
มันต้องเลือกมุมดีๆอย่างเช่นมุมนี้ ไม่รู้เลย คนหัวท่าน อืม นี่เก็บตัวสุดท้าย
ชนะ
ไม่มีใครตายเลย
วินแล้ว อะไรกันล่ะนี่ วินที่3ต่อ
เลยเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนไหม
เดี๋ยวเราออกไปเปลี่ยนปืน ไม่เอาอะลูกซองอะดีแล้ว ใช้ดีดิ
เองสร้างเลย
โอ้วินทำไมขี้เกียจแบบนี้
โอ้ น้องน้องเลยแหละ เพชรหายว่ะโคตรแย่
อะไรหายนะ โอ้โหตัวสกัน ความอะไรมาเกิด
WN
โอ้โหด้านนี้อีก ไว้แล้ว
โคตรแย่ โอ้โหแม่งยิงไส้ตูดเลย
เอ้ย เอ้ย
โอ้โหแม่งยิงโดนได้ไงอ่ะ
มันเล่นทั้ง
โหดไปไหนวะ ปืนนี้ไป
รอ
วัดกันไปเลย
วินจากการทศกัณฐ์ด้วยโอ้ย
ตายไปแล้ว เฮ้อ
อ้าวตายเฉยเลยวิน ทำไมจากกับเราไปเร็วขนาดนี้
เองแหละ
ตูมโอ้ย
นี่ไง
ไม่ได้มอง
เรียบไง
โอ้
โอ้รู้สึกจะลงมาซะขนาด
ทำไมมันยิงเร็วกันอย่างนี้เนี่ย
โอ้วัดกันไปเลย
เอ้ย ลูกซองแล้วดีนะบอกให้ ลูกซองแล้วนี่โอ้ยมีโดน นี่ไง
เอ้ย แม่จะวัดกับมันซะหน่อย
โอ้ย ลูกซองเราต้องยิงในระยะไกลหรือเปล่า มันถึงยิงแรงเนี่ย
ไกล เราว่าน่าจะไกล
เราว่าไกล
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 ตาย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  อยู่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 
เดี๋ยวเราจัดการทศกัณฐ์ให้
ตายตายตายถามว่าอะไร
โอ้ย
ไอ้แพ้ว่ะ
แพ้ได้ไง
โอ้ยนั่นไงตายเพราะเรา
โอ้โหวิน โอ้วินตายเยอะสุดแล้วเนี่ย
ห้าห้า ห้าห้าก็พอ
แต่เองก็คิวได้เยอะเหมือนกันนะ
มันแน่อยู่นั่นแหละ
อ่ะ จัดไปตาสุดท้ายละ
ชัวร์อะไร ชัวร์ดิ ชัวร์ดิ ได้ ต้องชนะ
เอ้ยเดี๋ยววินออก
เอ้า
ออกก่อน เผื่อเนยมันจะเล่น
เล่นไหม
นี่ก็หน้าวินนะ เนี่ย ยิ้มอยู่เนี่ย ส่วนนี้ก็หน้าเนย มันดูเหมือนจะไม่เล่นนะกดเริ่มเลย เตรียมตัวสิเฮ้ย
กดไม่ติดอ่ะ
เน็ตไปแล้ว
เน็ตนะ มาลูก
อุปา เอ้ยนี่มันโหด แต่ฝีมืออาจจะกากก็ได้
นี่ เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ย
ไปดี
ทำไมมันช้าจัง
หาอะไรวะ มาแล้ว
โอ้โหด้านนี้
โอเค โคตรไม่ชอบอย่างนี้เลย
เว้ยแล้วไง
อ่าอ่า
แล้วเราเอาลูกซองมาด้วย
อย่า
มันจะได้ไหมเนี่ย
ได้
ไอ้นั่นหัวโต
เอาเล่นหัวโตอ่ะเนี่ย
เออ เพิ่งรู้เหรอ
เออ ไม่ได้สังเกต พีจีเราขอนะเราอยู่กันคนเดียวนะ ขี่ไง ผู้หญิง เออตาย
ขอยืมระเบิดหน่อย มายืมมาขอเลย
ตัว รู้ไหม แม่ เรา
โอ้ย บ้าเอ้ยกำลังหิวอยู่เลย
เออ
โอ้
200อยู่มาแต่ไกล แต่ยังไม่รู้ว่าเรายิงอะไรเลย
เราน่าจะแพ้นะ
คา
เรียบร้อย เฮ้ยเราจะไม่เน้นคิว เราจะเน้นให้เพื่อนลาด โอ้ย โอ้ย
จะยิงนะ
เดินกลับไปรับกระสุนดิ บอกเลยแล้วโคตรโง่ มันยิง RPG มาใช่ปะ เราเดินกลับไป รับกระสุน
พูดอะ
ใครหัวโต เอ้ย
เหี้ยตาย
What the fuck ยิง ยิง มันไม่ตาย เอานี่ไปกิน
รู้อะ
ลูกขนุน ตายเลย
ใช่หนูโทรตาม มองไม่เห็นอะ เป็นยังเดินมา อุ๊ยตายตายตาย
โอ้ย แพ้แน่ๆ นั่นไง
อะไร
โอ้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน ส่วนคลิปหน้าอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปด้วย ส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ